คุณเชื่อไหมครับว่าเงาเนี่ยเงาอะนะมันสามารถกลบหรือซ่อนนะฮะและเป็นตัวตัดทำให้งานตกแต่ง interior มันดูละมุนตาดูสวยงามแล้วก็เป็น modern นะครับคือในศัพท์ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็น shadow groove นะคือศัพท์คำนี้ผมคุ้นชินแล้วก็ได้ความรู้มาจากตอนที่เราไปทำงานรับเหมาโรงแรมให้กับดีไซเนอร์นะฮะทีเนี้ย ตอนที่เราเอ๊ะ shadow groove มันคืออะไรมันคือรอยต่อที่สมมติถ้าเราจากผนังไปฝ้าเนี่ยแทนที่จะเอาชนกันเฉยๆเงี้ยเขาจะเว้นร่องนิดนึงเพื่อให้เกิดเงาเห็นไหม และไอ้ร่องที่เว้นนิดนึงอ่ะมันจะทำให้สวยงามอีกด้วยนะฮะผมเองก็ เอามาใช้ในงานออกแบบบ้านบ้างบางครั้งที่เราได้ออกแบบเองนะฮะแต่ถ้าว่างานไหนที่เรามีโอกาสแนะนำให้กับเจ้าของเนี่ยแล้วต้องการความเรียบความ modern เนี่ยเงาเนี่ยแหละครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวตัดแล้วมันสวยแล้วมันเส้นมันจะละมุนมากแต่ก็แน่นอนมันก็ต้องแลกมาบางทีก็ฝ้าชนเฉยๆก็ทำงานง่ายไงแต่พอมีร่องมี shadow groove เนี่ยมันก็จะแพงขึ้นนะฮะแต่มันดูสวยกว่าแน่นอนแล้วก็ shadow groove เนี่ยยังใช้ได้กับทั้งรอยต่อที่เป็น ฝ้านะฮะรอยต่อที่เป็นบัวรอยต่อระหว่างผนังรอยต่อระหว่างตู้อะไรพวกนี้ลองไปปรับใช้ดูนะฮะตรงนี้มันจะช่วยทำให้งานสวยขึ้นครับ